กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำข้าวโพดนะคะ ประโยชน์ของข้าวโพดสีม่วงนะคะ อันนี้สั่งจากน้องนันนะคะ ใครที่อยู่ดงเย็นก็สามารถสั่งได้นะอ่าสั่งจากน้องนันนะคะข้าวโพดม่วงมีประโยชน์นะทุกคน นี่นะ อยู่ใครอยากเป็นเพื่อนน้องก็คอมเมนต์ในเฟซนะคะ น้องปลูกไอเนี่ยปลูกข้าวโพด แล้วก็น้องก็โฆษณาอ่าเอ่ออะไรอะที่ว่าเกี่ยวกับการบำรุงดินอะไรเนี่ยเห็นไหมสมบูรณ์มากเลยนะคะข้าวโพดม่วง อันนี้คือยังไม่ได้ต้มนะ เนี่ยจะน้องจะสีม่วงอย่างนี้ เราต้องต้มทั้งเปลือกนะ เพื่อคงความคงความสีม่วง เพราะว่าเนี่ยถ้าเราต้มทั้งเปลือกอะเราแกะออกมาเอ่อสีม่วงเขาก็ยังยังอยู่เยอะอยู่นะคะ อ่า นะ ไม่รู้นะ อันนี้ไม่ไม่มีความรู้ด้านนี้นะ แต่ว่าอันนี้คือแกะแกะแล้วต้มสีมันก็จะซีดหน่อย แต่ว่าถ้าเอาเปลือก ถ้าเอาเปลือก เนี่ย ถ้าต้มทั้งเปลือกแล้วแกะ สีม่วงก็จะยังเยอะอยู่นะคะ อ่า มาทานด้วยกัน อืม ประโยชน์ของข้าวโพดสีม่วงนะ ข้าวโพดหวานสีม่วง ซึ่งมีสารแอนโทไซยาไนด์แอนโทไซยานินพูดผิด อืม มีสารแอนโทไซยานินสูง มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ป้องกันการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆนะคะ เช่น โรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจ โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน สามารถยับยั้งการเกิดเนื้องอก ลดจำนวนเซลล์มะเร็ง และมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ รวมทั้งมีคุณภาพโปรตีนสูงจากกรดอะมิโนทริปโตแฟนนะคะ อืม ประโยชน์เยอะเลยนะคะ